โอ้โห จากภาพรวมที่เกิดขึ้นนะคะมันจะมีการ จบ บางสิ่งบางอย่างนะคะอาจจะเป็นโปรเจกต์เป็นสัญญานะคะ เป็นการ จบบางสิ่งบางอย่างนะคะในชีวิตอาจจะเป็นความคิด ด้านใดด้านหนึ่งก็ได้แบบตกผลึกได้นะคะเริ่มต้นใหม่ บางคนนะคะมีโปรเจกต์ที่จะ อาจจะ renovate บ้านออฟฟิศนะคะ ตกแต่งนะเอาของเก่าขึ้นมาตกแต่ง renovate ใหม่นะคะ กำลังเจอกับคนที่เขาแบบมีประสบการณ์แนะนำนะคะคุณเจอคนที่ดีด้วยนะถ้า บางคนที่กำลังจะแบบว่าปล่อยเช่า ทำบ้านใหม่ปล่อยเช่าหรือเอาบ้านมา renovate ใหม่เนี่ยนะคะ หรืออะไรก็แล้วแต่ใดๆอ่ะมันจะสำเร็จนะคะโปรเจกต์นี้จะสำเร็จและสมหวัง นะแล้วจะมีเกณฑ์แบบทำกำไรต่อยอดให้กับคุณได้ นะบางคนก็ตัดสินใจนะคะเซ็นสัญญา ใหม่เลยนะคะจบจากของเก่าแล้วก็อาจจะลาออกก็ได้นะคะหรือจบโปรเจกต์นี้แล้วเริ่มต้นกับบริษัทใหม่กลุ่มใหม่คนใหม่ๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็เซ็นสัญญาเลยอย่างเงี้ยในวันที่4มันมีโอกาสสมหวังสูงมากๆนะคะเป็นโปรเจกต์ที่สมบูรณ์แบบบางคนอาจจะหย่านะคะ จดทะเบียนหย่าก็สำเร็จหรือจะจดทะเบียนสมรสจดทะเบียนเป็นห้างหุ้นส่วนเป็นบริษัทเป็น partner นะสัญญาของคุณจะสมบูรณ์นะคะ บอกเลยถ้าใครที่ทำเกี่ยวกับ เอกสารต่างๆช่วงนี้มันจะ work นะคะ มันจะได้ยินข่าวดีนะ คนที่กำลังค้าขายเนี่ยมีงานใหม่ๆเข้ามามี partner มีอะไรน่าสนใจให้คุณได้พูดคุยตกลงนะคะแล้วอาจจะเซ็นสัญญากันภายในวันที่4เลย